อืม
แค่นี้เองจิ๊บจิ๊บ
อุ้ยมันคือ ตัวใหญ่มันกินไก่
แค่นี้เองลูกพี่เอ้
เอ้ยเรียบร้อย
ย ลูกพี่นะผมจัดการเองลูกพี่
โอ้ตัวใหญ่เถอะ อี
ใส่ผ้าอยู่ใส่เลยมันก็จับเอาผ้าจับเอาเลย
ไทยไอ้หัวไอ้ไหวไทยหัว
หืมเอา เป็นหยัง
เอากระไทยวิดีโอไม่ได้ถ่ายรูป
ใช่ จับหางจับหัวกันไหม
อืม
เอ้
อ้า
ยอย่าปล่อยนะ โดดน้ำนี่
เออรัดรัดอย่ารัดอย่ารัดอย่ารัด
โอ้ยจับหางนี่
รัดนะรัด
รัดแค่นี้ เดี๋ยวก็จับไปต้มเลยเดี๋ยว
เอ้ย ขยะแขยง
เอาใส่ถุงไปปล่อยที่ไหนดี
เฮ้ย
จะหาถุงกัน
อย่ารัดครับขอร้อง
เดี๋ยว
มาพี่มาพี่ไม่หาบ้านพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาถุงให้
ปล่อยไปเดี๋ยวปล่อย
เดี๋ยวมันสิตายก่อนลูกพี่เดี๋ยวเอาเสื้อเอาใส่ข้อมันก่อน
เดี๋ยวปล่อยแต่ตัวจะปล่อยนะ
ปล่อยบ่ปล่อย
โอ้ยหางหางมันเป็นแผล
เป็นแผลมันมันอันนั้น
ห่วย
อันนั้นมันต้นมาปล่อยเอาอันนั้นมันตันหีมันตันหีหามันตัน
ปล่อยนะ
ทุเรศเลย
ตัวผู้เนี่ย
น่าจะเป็นตัวเมีย
อืม อืม ตาจะเอาไป
อย่ารัดผมนะครับผม ฆ่าคุณนะครับ
ตัวนะ
เออมือรวยๆแต่ว่า
ปอกกล้วยนะมัดนะ
ตามีเอาเอาเอากระไฟมันอันนี้ลูกพี่
เพื่ออะไร
ตามีมีดไหมเออตา เอามาตัดเชือกอันนี้เอากันนะ
มีดหูตรงไหน
เชือก
โอ้ไม่ขี่เขาไปใส่เรากันชุดแวดอยู่นี่
ไม่คิดกัน อะไรมาก็ได้ตาที่มีคมเดี๋ยวมันตายก่อน
พยายาม
ตาย
อุ้ยลิ้น
บอกเราบ่นั่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตายก่อนเดี๋ยว กลัวมันตายเดี๋ยวมันแนวอื่นนั่นนี่หักคอมัน จากจะซอยจะกลายเป็นตาย
มันอาปากเลย
โอเคไม่ตายแล้วมึง
หาถุงให้
มาครับ
ปากกันแตก เจอบักเหลือม
ผมจะปล่อยนะน้อง
บ่ปล่อยบ่ปล่อยโอ้ยลูก
ดึกบัดเดียว
ลูก ลูก
ไอ้แล้วเราว่าเมื่อพี่แล้วเราว่าเนาะ
ลูกพี่ ลูกพี่เอาของห้องเจ้าเห็นลูกพี่ไอ้พึ่งอยู่ได้บ่ใครอยู่ในห้อง ไอ้พึ่งอยู่ในห้องวะครับ
ไปเอามันมาฆ่าทำหาเลยนะ
โอ้ยไม่ฆ่าไม่ฆ่า
กระสอบไปปล่อย แท้ว่าใส่แล้วเดี๋ยวพี่โอ้
เอา <laughs> ก็ย่างไปเลยสิ
นี่ใครอยู่ในห้องไอ้จับยัดเข้าห้องไอ้ลุงเนี่ย
เดี๋ยวหากระสอบกันนี่แหละกระสอบใส่ก่อน
แม่มีกระสอบไหมแม่เอาเอาไปปล่อยใส่เนี่ย
พุ่นเลยนะไปปล่อยโรงงานหรอก
ฮะ
เอากระสอบนี้ได้ป่ะ
ได้ได้
น่าเอากระสอบเนี่ยใส่อ่ะ
นี่ไงตามมาแล้ว
ขาดเปล่าเปื่อยหรือเปล่านะ แต่กระสอบนี่มันไม่เปื่อยนะ อาจารย์เอานั่นดูเอา
นี่พอมันจากอันนี้ออกมาแล้ว
มันจะขยันออกมา
เออมันจะขยันออกมาแล้ว
อันนี้ตัวเมียดิเนี่ยตัวเมีย
โอ้เป็นโตเลยมันกินเขาไปได้ยังไงวะ
กี่ตัวน่ะ
ตัวเดียว